เสียเวลานะครับ เดี๋ยวขอดูแม่ยกไหนไหนครับไหนผมขอยกมือให้ผมดูแฟนคลับที่มาจากต่างจังหวัดหน่อยได้ไหมครับยกมือหน่อยครับ โอ้โห
ข้างหลังเขาฝากบอกมาว่าถ้าเสียงไม่ดังไรอันไม่ขึ้นนะคะเขาบอกอย่างนี้ขอเสียงหน่อยค่ะ
อ่ะ โอ้โห
วันนี้ต้องขึ้นแน่ๆค่ะไม่ขึ้นไม่ได้แล้วตอนนี้พอยกแล้วแม่ยกรอคอย
แน่นอนแน่นอน อ่ะครูอุ้มส่งดีกว่าครูอุ้มส่งเลย
ส่งไว้ส่งไว้กลับบ้าน
ส่งมาให้ศิลปิน
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะขอเชิญทุกท่านนะคะพบกับศิลปินของเราในวันนี้นะคะคุณไรอัลกาจบัณฑิตค่ะขอเสียงปรบ
ขอเสียงปรบมือดังๆครับ
โบราณท่านสอนหนึ่งในพรที่แสนยิ่งใหญ่คือความรักและความจริงใจที่เราให้แก่คนทุกคน หากเป็นเช่นนั้นขอแบ่งปันเสียงเพลงทำนองให้พรพระมาช่วยดลให้แก่คนโชคดีมีชัย กราบพ่อโสธรอีกขอพรวัดหลวงพ่อเงินจุดธูปเทียนขอความเจริญหลวงพ่อเชิญและหลวงพ่อใส ไหว้หลวงพ่อสอนวัดมังกรและวัดพีไทยหลวงพ่อโตหลวงพ่อทันใจแวะวัดไรขอให้โชคดีทุกวี่ทุกวัน รวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับแบมือมาปั๊บให้รับทุกครั้งสตางค์แบงค์พันจะจับอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทองทุกงานโชคดีแบบไม่มีอันฝันเห็นอะไรขอให้เห็นเห็น รวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับมีเงินให้นับมีทรัพย์มีสินที่ดินตัวเองแม่ค้าไม่ขายถ้าได้มาชมเพลงผมบรรเลงกลับไปขอให้คืนเพลงเทน้ำเทท่าลูกค้าแน่นแน่ ขอบคุณมากครับ เดินทางลงเรือจะขึ้นเหนือหรือว่าลงใต้ขี่เครื่องบินหรือไปรถไฟให้ปลอดภัยในทุกๆแดน ผิวผ่องย้อนได้ให้สดใสนะแม่เอวแอนเห็นใครก็ขอเป็นแฟนคุณแม่ก็สวยทั้งรวยทั้งเก่ง เฮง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  รวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับแบมือมาปั๊บให้รับทุกครั้งสตางค์แบงค์พันจะจับอะไรขอให้เป็นเงินเป เป็นทองทุกงานโชคดีแบบไม่มีอันฝันเห็นอะไรขอให้เฮงเฮง รวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับมีเงินให้น้ำมีทรัพย์มีสินที่ดินตัวเองแม่ค้าแม่ขายถ้าได้มาชมเพลงบรรเลงกลับไปขอให้คืนเพลงเทน้ำเทท่าลูกค้าแน่นแน่น ขอบคุณครับ รวยรวยปังปังนะครับใครยังไม่รวยขอให้รวยสมใจเฮงเฮงทุกคนนะครับโชคดีมีชัยที่สิ่งใดสมหวังดังใจปอง รวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับแบมือมาปั๊บให้รับทุกครั้งสตางค์แบงค์พัน จะจากอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทองทุกงานโชคดีแบบไม่มีอันฝันเห็นอะไรขอให้เฮงเฮง รวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับมีเงินให้น้ำมีทรัพย์มีสินที่ดินตัวเองแม่ค้าแม่ขายถ้าได้มาชมเพลงบรรเลงกลับไปขอให้คืนเพลงเทน้ำเทท่าลูกค้าแน่นแน่น โชคดีแบบไม่มีอันจะทำอะไรขอให้เฮงเฮง ขอบคุณครับนะฮะสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะฮะสวัสดีวันตรุษจีนด้วยนะฮะ ราศีใดในช่วงนี้มีเกณฑ์ ขอบคุณครับ มือเย็นครับมือเย็น ขอบคุณมากฮะขอบคุณครับ อะไรนะซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ ขอบคุณครับ วันนี้เป็นอาเจ้อาเจ้อาเจ้ขอบคุณครับเจ้ ใบที่สองจะตามมานะขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้อันเลือกสองใบเลือกสองใบเลย ได้ไหมให้ใบเดียวใบนี้ใบนี้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ได้1,000 ได้500แลกกันแลกกันเอาสองอันเลย โลภโลภโลภ ขอบคุณครับ อ่ะ